เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับโอเคนะครับผมในช่วงนี้นะครับในช่วงคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาปั๊มยอดวิว TikTok นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็นปั๊มในเว็บของ KMM-TH.COM นะครับผมก็จะเป็นเว็บ KMM นะครับเหมือนเดิมนะครับผมคราวนี้ก็จะลองปั๊มอีกสักรอบหนึ่งให้ท่านได้ดูนะครับผมก็คือว่าไม่ได้ปั๊มมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ TikToker นี่บอกเลยว่าโอ้โห TikTok นี่มีผู้ใช้ขึ้นเยอะจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็มีคนสอบถามมาเยอะพอสมควรนะ มันปั๊มอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับทำไมระบบเป็นอย่างนี้นะครับผมมีระบบใหม่อัปเดตยังไงนะครับผมก็น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้จะทำให้ดูเลยนะครับผมไปดูกันเลยครับ เลยครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน Google Chrome นะครับโอเคนะครับผมเข้าไปเลยครับผมคราวนี้เราพิมพ์หานะ search หาครับผม KMM-TH นะครับปึ๊บนี่ search หาอย่างนี้เลยนะครับพิมพ์ไปว่า KMM-TH นะครับผมโอเคเห็นเว็บขึ้นมาเป็นเว็บแรกเลยนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บพอเข้ามาหน้านี้นะทุกคนเหมือนเดิมเลยครับผมให้เราเข้าสู่ระบบนะครับมีชื่อผู้ใช้งานมีรหัสผ่าน password นะครับก็ใช้งานก็เข้าไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีนะก็สมัครได้ข้างล่างนะผมมันมีให้สมัครนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมสมัครสมาชิกนะครับผมโอเคตรงข้ามผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าเว็บแล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเคแล้วจะมีพวกเงินของผมก็จะเหลืออยู่ที่73 บาทนะครับ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเลื่อนหาดูก่อน เราจะมาในโหมด TikTok นะครับผมเราจะเพิ่มยอดวิว TikTok นะครับ โอเคครับ บริการ TikTok นะครับผมนี่เลยบริการแนะนำนะราคาถูกที่สุดรับประกัน30 วันนะครับเข้าไปเลย โอเคมันจะมีให้เราเลือกนะครับมีผู้ติดตามนะครับผมโอ้โห แล้วก็ปั๊มวิวนี่เอาปั๊มวิว มีปั๊มวิวนะครับปั๊มวิว TikTok 1 บาทเท่ากับ 1,000 เนี่ยสุดยอดเลยครับ คราวนี้เฉลี่ยเนาะผมไม่ต้องพูดถึงเนาะ1 บาทคือ 1,000 อยู่แล้วมันคือได้สูงสุดจริงๆนะครับรอบนี้ก็ขอไปดูที่ TikTok ของเราเลยดีกว่านะครับ โอเค ไป TikTok ของผมตอนนี้นะครับผมจะเอายอดวิวเนี่ยสูงๆสักหน่อยนะครับผมก็จะมีของตัวนี้ เอาเป็นอะไรดีครับผมมาเป็น อันนี้ดีไหมครับ อันนี้ก็ได้ครับผมเลือกไว้เลยเอาเป็นลิงก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาลิง นี่ครับผมโอเคนะครับตรงนี้เลย ก็ให้ทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมทำตามผมเลยนะครับก็คือการกดเข้าไปที่จุด3จุดนะครับผมอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยครับตึ๊บ คัดลอกลิงก์ไปเลยครับ โอเคเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ไปที่เว็บเลยครับผม เราเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับผมวางลิงก์ลงไปครับผม ทำเหมือนทุกครั้งครับปึ๊บ วางลิงก์ลงไปปึ๊บขอปริมาณหน่อยครับ 2,000 เท่ากับ2 บาท 20,020 บาท ผมขอเป็น 5 ได้ไหม 50,050 บาทนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ผมเอา 20,000 ดีกว่าเนาะ 20,000 ก็พอแล้วมั้ง โอเคครับผม20 บาทนะครับผม20 บาทถ้วนนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กดไปเลยครับ1 นาทีเท่านั้น ปุ๊บสั่งซื้อสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับก็ทำการสั่งซื้อสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมก็จะเป็นซื้อยอดวิวนะครับปั๊มวิวนะครับโคตรไวด้วยนะ ราคาถูกที่สุดในไทยนะครับคุณภาพดีมากครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มันขึ้นหรือยังครับผมใช้เวลา1 นาทีนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาดูกันในหน้าของโปรไฟล์ของผมเลยนะครับผม ตอนนี้คือมันขึ้นมาแล้วครับผม 20,000 นะนี่เป็นไง นี่ครับผมดูเลยครับผมเข้าชมมา 21,000 นะครับโอ้โห โคตรเร็วนะครับประมาณ2 นาทีกว่านะครับผม เนาะก็จะเป็นแบบว่าช่วงมันติดขัดนะอาจจะเป็นเพราะว่าเน็ตผมไม่ดีด้วยแหละนะก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็โอเคครับผมมันก็ขึ้นได้ตามปกตินะครับผมอันนี้ก็คือ TikTok นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะทำเป็น TikToker นะครับผมอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok นะตอนนี้ก็มีเยอะมากเลยนะครับผมและบางคนก็สอบถามมาว่าเอ๊ะมันใช้ได้จริงหรอนะครับบางคนบอกว่ามันปลอดภัยไหมพี่นะครับต้องบอกเลยว่าปลอดภัยนะครับผมทำมาหลายคลิปแล้วนะครับผมแล้วก็เติมเองด้วยนะครับบอกเลยว่า เงินของผมเนี่ยมันชัวร์กว่านะครับผมก็คือแบบว่าถ้าเกิดมันใช้แบบมันโดนโกงแล้วถ้ามันโดนโกงเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันโดนโกงแล้วแหละนะครับแต่ว่านี่คือไม่ได้โกงนะครับผมมีหน้าเว็บชัดเจนนะทุกคนแปลว่าเขาต้องแบบถูกกฎหมายนะครับผมทำงานอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่ามันมีหน้าเว็บชัดเจนนะตรวจสอบได้นะครับผมตรวจสอบได้เนาะ เนี่ยมันดูง่ายนะครับผมดังนั้นก็แนะนำเลยนะทุกคนก็แนะนำเลยนะครับให้มาลองใช้ดูก่อนนะครับผมยังไงก็ test ดูก่อนก็ได้เล็กๆน้อยๆสัก100 200หรือ20 50 60อะไรก็ว่าไปนะครับก็ลอง test ดูนะครับผมว่ามันโอเคไหมนะครับผมตอนนี้ก็บอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับระบบโคตรเร็วนะครับเร็วจริงๆมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมตัวระบบของเว็บนะครับดังนั้นก็อย่ารอช้านะครับผมถ้าอยากจะขายของได้เยอะนะครับกระตุ้นยอดขายได้มากนะครับผมวันนี้เลยครับปั๊มมันไปเลยนะครับปั๊มไปเลยสร้างมาตรฐานของเราสร้างโปรไฟล์ให้ดีเครดิตเราดีลูกค้ามาเยอะนะครับแล้วก็อยากเป็น TikToker อยากเป็นคนดัง ปั๊มเข้าไปครับผมถ้าเราปั๊มไอตัวคลิปนะครับมียอดดูเยอะๆนะครับมันก็จะ เปิดการมองเห็นนะครับเปิดการมองเห็นนะครับมันก็จะเป็นกระแสเป็นไวรัลนะครับผมยิ่งคลิปเราดีเท่าไหร่มันยิ่งไปได้ไกลมากขึ้นนะครับผมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาทางเทคนิคนะครับผมไม่ว่าจะเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นของแพลตฟอร์มไหนก็ช่างนะครับผมจะเป็น Facebook TikTok Instagram YouTube หรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถมาปรึกษาได้นะครับผมไปที่ Line Official เลยนะครับผมของทางKMM นะครับผมก็จะมี ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมตามข้างบนนี้เลยนะครับผมแล้วก็อยู่ข้างล่าง description นะครับ ก็จะปักหมุดเอาไว้นะครับผมก็คือ @ นะครับผม KMM-TH นะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับในไลน์นะก็สามารถคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรงได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ